สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะงานประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองแก่งคอย ขอเชิญชวนนะคะ แนะนำให้ทุกท่านพบกับศูนย์สร้างสุขภาพประชาชนและผู้สูงวัยเทศบาลเมืองแก่งคอย ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี เราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง สวัสดีครับน้องโชสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องโชนะคะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะเป็นเทรนเนอร์ประจำศูนย์ฟิตเนสแก่งคอยของเรา เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับน้องโช แล้วก็ให้น้องโชแนะนำในส่วนของการใช้บริการศูนย์ฟิตเนสแก่งคอยของเราว่ากระบวนการขั้นตอนนะคะในการปฏิบัติที่จะมาใช้บริการที่ศูนย์ฟิตเนสนี้ เริ่มต้นและลำดับการเป็นอย่างไรนะคะ เชิญน้องโชครับ
ครับผมเอ่อผมโชกุนครับชื่อเอ่ออิทธิกรศิริบุตรนะครับเป็นเอ่อเจ้าหน้าที่ดูแลศูนย์ฟิตเนสของแก่งคอยนะครับ เอ่อขั้นตอนการเข้าใช้บริการนะครับก็จะเป็นผู้ที่มาเอ่อสสมัครครั้งแรกนะครับก็จะให้ให้ลงทะเบียน เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็เอ่ออันเนี้ยก็จะเป็นการเข้าออกครับของแต่ละในแต่ละวันครับที่เข้ามาใช้ครับ ก็จะเอ่อบันทึกเวลาเข้าออกด้วยนะครับผม
สำหรับวันนี้นะคะเป็นวันเปิดวันแรกนะคะสำหรับศูนย์ฟิตเนสแก่งคอยของเรา ขณะนี้ก็มีประชาชนให้ความสนใจมาใช้บริการกับ เครื่องออกกำลังนะคะ ในส่วนของเทศบาลแก่งคอยก็ถือได้ว่ามากมายแล้วก็จัดได้ว่ารองรับกับประชาชนที่จะมาใช้บริการโชว์แนะนำกันดีกว่าว่า เครื่องออกกำลังกายของเราใช้อย่างไร มีลำดับขั้นตอนการใช้อย่างไรเหมาะกับวัยอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาให้น้องโชได้อธิบายกันค่ะ ค่ะน้องโชคะในส่วนของการแต่งกายสำหรับผู้ที่จะเข้ามาใช้บริการในศูนย์ฟิตเนสแก่งคอยของเรา
ครับผม ครับผม
ควรจะมีการแต่งกายอย่างไรคะน้องโช
ก็ การแต่งกายนะครับก็จะเป็นเอ่อให้ใส่เอ่อพวกเสื้อกีฬาครับจะเป็นเสื้อฟุตบอลเสื้อบาสเกตบอลเสื้อ
อืม
เอ่อวิ่งมาราธอนอะไรก็ได้ครับที่เป็นเกี่ยวกับเสื้อกีฬาชุดกีฬาครับแล้วก็แนะนำให้เป็นเอ่อใส่รองเท้าผ้าใบครับผม
ก็คือทุกอย่างจะต้องทะมัดทะแมงเตรียมความพร้อมในการออกกำลังนะคะรองรับในทุกสรีระของร่างกายเนาะน้องโชเนาะ
ครับผม ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปน้องโชแนะนำให้พี่แนะนำพูดกับผู้ที่จะมาใช้บริการหน่อยว่า ข้อห้ามในส่วนของการใช้บริการตรงนี้เราจะห้ามอะไรบ้างในเรื่องของ ความสะอาดในเรื่องของเครื่องดื่มอาหาร
ครับ ครับผมก็เอ่อเอ่อศูนย์ฟิตเนสนะครับก็จะเอ่อไม่ไม่อยากให้เอ่อผู้ที่มาใช้บริการนะครับนำอาหารเข้ามานะครับก็
อ่ะ
เอ่ ก็มันก็ห้ามถอดเสื้อเอ่อหรือว่าส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นนะครับ เพราะว่าเอ่อมันเป็นพื้นที่สาธารณะ
โอเค งดอาหารเครื่องดื่มนะคะแล้วก็มารยาทในการใช้บริการร่วมกันนะคะโอเคค่ะ น้องโชคะในส่วนของเครื่องออกกำลังกายที่เหมาะกับผู้สูงวัยเราควรจะแนะนำเป็นเครื่องออกกำลังกายในรูปแบบไหนคะ
ครับก็เอ่อสำหรับผู้สูงอายุนะครับก็อยากจะเอ่อแนะนำเครื่องนี้นะครับก็จะเอ่อเหมือนเป็นการปั่นครับเอากำลังขาครับแล้วก็ช่วยเอ่อในการ save หัวเข่านะครับของผู้สูงอายุครับผม
สำหรับเครื่องนี้นะคะเหมาะกับผู้สูงอายุเนื่องจากว่า จะช่วยในส่วนของการบำรุงข้อเข่านะคะไม่ไม่หนักหรือแรงจนเกินไปนะคะและสำหรับเครื่องนี้ล่ะ
นะครับก็เอ่อใช้สำหรับเอ่อการเดินหรือวิ่งจ็อกนะครับสำหรับผู้สูงอายุครับเพราะว่ามันเป็นเอ่อเครื่องที่สามารถใช้ได้สำหรับคนที่บาดเจ็บจากการเอ่อถูกรถชนแล้วก็มากายภาพบำบัดครับ ก็จะทำให้แบบว่าเรา
เป็น เป็นเครื่องออกกำลังกายเบาๆนะคะกระชับในส่วนของค่อยๆเป็นค่อยๆไปของร่างกายที่กำลังจะ
ใช่ครับใช่ครับ
เข้าสู่สภาพที่แบบว่ากำลังจะสมานกันนะคะก็แนะนำในส่วนของเครื่องออกกำลังกายนี้ที่จะค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะจะเห็นได้ว่าวันนี้นะคะมีผู้ใช้บริการค่อนข้างจะ
ครับผม ครับผม
พอสมควรนะคะสำหรับในเวลาแบบนี้นะคะ
ครับ
ในส่วนของการเปิดบริการ
ครับผม
ศูนย์ฟิตเนสของเราเปิดบริการวันไหนบ้างคะน้องโช
เอ่อก็จะเปิดบริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับช่วงเวลาก็เอ่อจะเป็นเอ่อสิบสามนาฬิกานะครับถึงยี่สิบนาฬิกาครับผม
วันอาทิตย์ปิดบริการใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันอาทิตย์ก็เอ่อจะปิดบริการครับเพราะว่า
โอเค
เป็นวัน
ถ้าอย่างนั้นในวันนี้เดี๋ยวก็จะให้น้องโชพาเดินชมในส่วนของบรรยากาศรอบๆแล้วก็ในส่วนของท่านที่มาใช้บริการรอบๆในวันนี้ไปก่อนนะคะวันนี้ถือได้ว่าเป็นวันแรกได้รับการตอบรับค่อนข้างดีนะคะในส่วนของความเป็นไปในครั้งต่อไปเดี๋ยวเรามาเจอกันใน
ครับ ได้
อี พี หน้าเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันในลำดับต่อไปสำหรับวันนี้เราสองคนขอสวัสดีและลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สำหรับเอ่อเครื่องลู่วิ่งอันนี้นะครับก็จะใช้เอ่ออยากผู้ที่ผู้ที่ผู้ที่มาใช้บริการนะครับก็อยากจะแนะนำว่าให้เป็นคนที่เอ่อมีร่างกายสภาพสมบูรณ์นะครับเพราะว่าจะเป็นเอ่อเครื่องวิ่งเครื่องลู่วิ่งที่ใช้เอ่อวิ่งได้ ดูเดือดมากครับ ครับเอ่อเครื่องนี้นะครับก็จะใช้เล่นสำหรับส่วนส่วนเอ่อกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับกับหัวไหล่ครับ แล้วผมก็จะเอ่อขออนุญาตสาธิตให้ดูนะครับการเล่น อันนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อส่วนแรกนะครับเอ่อเล่นกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ จะจับได้สองแบบนะครับ แบบนี้ก็ได้ครับ ครับกับอีกแบบหนึ่งนะครับเอ่อส่วนนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อส่วนการเล่นของหลังแขนนะครับเราจะขอสาธิตดูนะครับ ก็จะนี่ครับ เวลาเล่นนะครับก็จะ ให้เราได้โดนส่วนหลังแขนนะครับ จับได้สองแบบนะครับ ครับเอ่อต่อไปนะครับก็จะเครื่องนี้นะครับก็จะคือเอ่อเป็นเครื่องเอ่อ back extension นะครับก็คือเกี่ยวกับเอ่อกล้ามเนื้อส่วนหลังนะครับเวลาเราเล่นนะครับเราก็เอ่อสามารถปรับระดับนะครับให้ให้พอดีกับเอ่อ ความถนัดของเรานะครับ ก็ปรับสามารถปรับตรงนี้ได้ครับ มันจะปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับแล้วก็ เอ่อปรับระดับนะครับช่วงนี้มันจะมี A ถึง A ถึง H นะครับผม เราก็ปรับสามารถปรับได้หลายระดับนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอสาธิตนะครับวิธีการเล่นนะครับ อันนี้คือส่วนของกล้ามเนื้อด้านหลังนะครับผม อ๋อก็เอ่อเครื่องนี้นะครับก็จะใช้สำหรับเอ่อสร้างกล้ามเนื้อนะครับเอ่อหัวไหล่นะครับแล้วก็ขาหน้าขานะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับท่าแรกนะครับก็คือเอ่อสควอชนะครับก็คือเราจะ นี่ครับยกยกขึ้นปุ๊บเราพยายามแอนอกนะครับแล้วก็หายใจเข้าออกนะครับ เราต้องทิ้งน้ำหนักลงไปที่ตูดนะครับเอ่อเข่าต้องไม่เกยเกินปลายเท้านะครับผม ครับเอ่อต่อไปนะครับก็จะมาสาธิตเอ่อท่าเอ่อสร้างกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ เพราะว่าเอ่อจริงๆแล้วเครื่องนี้ครับก็คือเครื่องเดียวกันกับที่สาธิตไปเมื่อสักครู่นี้ครับผม ต่อไปนะครับก็จะมาสาธิตเอ่อวิธีการเล่นเอ่อกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ ให้เรานะครับเอ่อ ให้ให้ให้เหล็กนะครับ ตรงกับหน้าช่วงอกนะครับ เราก็ยกขึ้น ครับ เวลาลงหายใจเข้านะครับ เวลาขึ้นหายใจออกนะครับ